สวัสดีค่ะ อยากจะเล่าเรื่องการ เคลมประกันรถของบริษัทซันเดย์ ซึ่งตัวเองได้ใช้บริการต่อเนื่องมา 3 ปีแล้ว โดยการซื้อ ประกันของที่นี่เป็นประกันรถชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือตั้งแต่เจ้าหน้าที่ ที่รับสายเวลาเราโทรไป แจ้งเกี่ยวกับรถมีอุบัติเหตุเนี่ยเขาพูดจาดีมากและคุมอารมณ์ได้ดีมาก คือโทนการพูดเขาสม่ำเสมอไม่ว่าเราจะตื่นเต้นตกใจอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ เขาเลือกค่ะ เขาเลือกร้านเนี่ยเขาเสนอร้านให้เราดูเลยนะ เจ้าหน้าที่ค่ะที่เราโทรไปเขาจะถามเลยว่า คุณลูกค้าบ้านอยู่แถวไหน และร้านอยู่ คิดจะเลือกร้านไหนเขาก็จะเสนออู่ให้เลยว่าของเขามีอู่ไหนอู่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็เท่าที่รู้เนี่ยอู่หลายๆอู่เนี่ยบางทีต้องรอเป็นเดือน แต่อู่ที่เราเลือกแล้วไปใช้บริการเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วนะคะเคลมได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สุภาพที่มาทำเรื่องเคลมให้ค่ะ ปีหนึ่งเราเคลมไม่ต่ำกว่า2ครั้งนะคะ จำได้ว่าปีแรกเนี่ยเราต้องจ่ายค่า deduct ก่อนประมาณ 1,000 บาท แต่หลังจากนั้นนะเพราะประวัติเราดีหรือยังไงเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายนะคะ ก็คือก็ซื้อกันต่อเนื่องก็คิดว่าจะซื้อไปอีกถ้าหากว่า ท่านใดที่สนใจที่จะซื้อประกันรถอะค่ะแนะนำนะคะรับรองได้เลยว่าของ ซันเดย์ เนี่ยเขาบริการครบวงจรยอดเยี่ยมจริงๆแล้วจำได้ว่าปีครั้งล่าสุดปีสุดท้ายเนี่ย เขาไม่มีเจ้าหน้าที่มาเคลมแล้วเขาให้เจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็สัมภาษณ์ทางวิดีโอแล้วให้ดูบาดแผลของรถแล้วก็เขาก็ให้เราไป เขาออกใบเคลมให้นะส่งมาทางไลน์แล้วก็ให้เราไปที่อู่แล้วก็ซ่อมได้เลยอันนี้เป็นความรวดเร็วที่แบบว่า คือเราไม่ต้องคอยนานแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากค่ะประทับใจ ก็ท่านใดที่มองหาที่จะซื้อประกันก็ขอเชิญนะคะที่บริษัทซันเดย์ได้เลยค่ะ